ออมสุชาอวดลุคใหม่ผมยาวแล้วสวย หลายคนชื่นชอบมากเลยสำหรับนักแสดงสาวร่างเล็กยิ้มสวยอย่างออมสุชามานะยิ่งเลาะลอดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปี และมีผลงานปังๆออกมาให้ติดตามกันตลอด ไม่ว่าจะผลงานการแสดง หรือผลงานการถ่ายแบบและพรีเซนเตอร์ก็ตาม ซึ่งนอกจากเรื่องงานจะปังแล้ว เรื่องหัวใจก็ปังไม่แพ้กัน แล้วคบหาดูใจกับไฮโซหนุ่มหมื่นล้านอย่างแอมพิธานมาได้หลายปีแล้ว ล่าสุดออมก็ได้เอามาเผยลุคใหม่ให้ได้ติดตามกันนั่นก็คือลุคผมยาวเพราะออมตัดผมสั้นมานานหลายปีแล้ว งานนี้เมื่อเปลี่ยนมาผมยาวก็ถูกใจแฟนๆสุดๆเพราะผมสั้นก็ดูหน้าเด็ก แต่พอผมยาวแล้วก็ดูสวยเหมือนกับสาวเกาหลี เอาเป็นว่าออมเวอร์ชั่นผมยาวจะออกมาดูดีขนาดไหนก็ไปชมภาพกันเลย งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์สนั่นเลย ซึ่งหลายคนก็ชมเลยว่าเวอร์ชันผมยาวนี้ก็ดูสวยและน่ารักไปอีกแบบ